มีผ้า ผ้าผืนนี้หนียาวหกเศษสามส่วนสี่เมตรใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้เขาเอามาแบ่งเป็นเก้าชิ้น ชิ้นละเท่ากันนำมาแบ่งเท่ากันนี่คือวิธีอะไรคะ วิธีหารก็คือเอาความยาวของผ้านี่มาหารด้วยจำนวนชิ้นใช่ไหม อ่ะเราก็จะได้หกเศษสามส่วนสี่หารด้วยเก้า หกเศษสามส่วนสี่เนี่ย เป็นจำนวนคละแปลงเป็นเศษส่วนเกินได้เท่าไหร่สุภัตตา หกเศษสามส่วนสี่แปลงเป็นเศษส่วนเกินได้เท่าไหร่คะ ค่ะ
เอาหกคูณสี่แล้วก็บวกสามค่ะ
เอาหกคูณสี่ได้
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่บวกสามเป็น
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ฮะ อ่าเป็นยี่สิบเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ดส่วนเท่าไหร่คะ ส่วนสี่อ่ะเราก็จะได้ ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่หารด้วยอะไรคะ หารด้วยเก้า เก้าตัวนี้เราจะทำให้ส่วนเป็นหนึ่งเลยนะเก้าส่วนหนึ่ง อ่ะ ก็จะได้ อ่ะเดี๋ยวดูก่อน การหารต้องทำส่วนให้เท่ากันไหม ไม่ อ่ะวายโยทำให้ส่วนเท่ากันเหรอเอาไม่เป็นไรทำส่วนให้เท่ากันก็ได้แล้วค่อยมาตัดทอนเอานะคะอ่ะดูสิอ่ะดูต่อนะบางทีคำตอบอาจจะเท่ากันเพราะว่าถ้าเราทำส่วนให้มันเท่ากันเศษส่วนก็จะมีค่าเท่าเดิมนะคะอ่ะดูนะ อ่ะทำยังไงเท่ากับอะไรคะบอกคุณครูซิเท่ากับอะไร ยี่สิบเจ็ดส่วนสี่คูณอะไรคะ คูณหนึ่งส่วนเก้า อ่ะทีนี้ดูอะไรสามารถตัดกันได้ เอาเก้าตัดนะเก้าหนึ่งเก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ดก็จะได้เท่ากับ สามคูณหนึ่งได้สาม สี่คูณหนึ่งได้สี่เศษสามส่วนสี่เมตรเท่ากันไหมมาโย อ่า ไหนเอามาดูซิของมาโยเป็นยังไง ถ้าเรารู้ว่าไม่ต้องทำมันก็จะเร็วขึ้นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ทำก็ทำได้เหมือนกัน เพราะมันเป็นเศษส่วนที่เท่าเดิม โอเคก็จะได้ตัดเยอะขึ้นใช่ไหมอ่าไม่เป็นไรได้เหมือนกันนะคะ อ่าแต่ถ้าเราอยากจะทำให้มันเร็วขึ้นก็คือไม่ต้องทำให้ส่วนเท่ากันถ้าเป็นการคูณกับการหารทำให้ส่วนเท่ากันเฉพาะการอะไรคะการบวกกับการลบแต่ถ้าได้ทำแล้วก็ไม่เป็นไรก็ทำได้เหมือนกันนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวตรวจสอบความเข้าใจจะให้ทำในหนังสือนะคะ อ่ะตอบก่อนตอบสามส่วนสี่เมตร